สวัสดีค่ะ พบกับ Fun Fun Science สไตล์ครูว่าน
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ
โอเคเลย พิซซ่ายั่วๆจ้า ข้าวมันไก่ยั่วๆจ้า ว้าว กุ้งเผาก็ยั่วๆเหมือนกันจ้า และซูชิ ยั่วๆที่สุดเลยจ้า เด็กๆ คะ สงสัยไหมว่าวันนี้คุณครูเอานำภาพเหล่านี้มายั่วน้ำลายนักเรียนทำไม ก็เพราะว่าวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาหารและสารอาหารนั่นเองค่ะ ค่ะ และสำหรับบทเรียนนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาหารและสารอาหารค่ะ ซึ่งหลังจากที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถระบุสารอาหารและบอกประโยชน์ของสารอาหารแต่ละประเภท จากอาหารที่ตนเองรับประทานได้นะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ เคยสงสัยไหมคะว่าคำว่าอาหารและสารอาหารนั้นเหมือนหรือต่างกันอย่างไร เพราะบางครั้งนักเรียนจะได้ยินคำว่าอาหารหลักห้าหมู่ แต่บางครั้งเราก็ได้ยินคำว่าหกหมู่ เอ๊ะ ชักจะงงกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าสรุปแล้วมันห้าหมู่หรือหกหมู่ เด็กๆ พร้อมที่จะไขข้อสงสัยตรงนี้หรือยัง ถ้าพร้อมแล้วตามคุณครูมาเลยค่ะ มีอะไรในจานนี้ เรามาดูกันเลยค่ะ ไข่ค่ะ ข้าว กุ้ง มะเขือเทศ ผักกาดหอม แตงกวาค่ะ ต้นหอมค่ะ และน้ำมันที่ใช้ผัดนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ ภาพที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนี้ทั้งหมดนี้ เห็นแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ หิวแล้วใช่ไหมล่ะ ภาพที่คุณครูนำมาให้ดูทั้งหมดนี้ เราเรียกว่าอาหารนั่นเองค่ะ และอาหารหมายความว่าอย่างไร เรามาติดตามกันต่อไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทราบความหมายของคำว่าอาหารกันก่อนนะคะ อาหารคือ
สิ่งที่เรารับประทานได้โดยปลอดภัยและให้สารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ อาหารคือสิ่งที่เรารับประทานได้โดยปลอดภัย และมีสารอาหารที่ทำที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ประโยชน์อย่างไรเรามาดูนะคะ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตค่ะ ทำให้มีแรงในการทำกิจกรรมต่างๆ หรือแม้กระทั่งทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคนั่นเองค่ะ บักจ่อย อาหารหลักมีกี่หมู่
อาหารหลักมีห้าหมู่นะครับ
มีกี่หมู่นะคะ
อาหารหลักมีห้าหมู่นะครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะ และห้าหมู่มีดังนี้ค่ะ อาหารหลักหมู่ที่หนึ่งค่ะ ได้แก่ เนื้อสัตว์ต่างๆค่ะ ไข่ ถั่วเมล็ดแห้งและผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากถั่ว เช่น เต้าหู้ น้ำเต้าหู้ เป็นต้นนะคะ แล้วก็นมค่ะ เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ อาหารหลักหมู่ที่หนึ่งได้แก่ เนื้อสัตว์ต่างๆ ไข่ ถั่ว นม เนื้อนมไข่ เนื้อนมไข่ เนื้อนมไข่คือหมู่ที่หนึ่ง จำได้ใช่ไหมคะ นักเรียนจำอาหารหลักหมู่ที่หนึ่งได้หมดแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเช่นนั้นคุณครูจะขอทดสอบนักเรียนจากภาพมีอาหารอยู่สามอย่างที่เป็นอาหารหลักหมู่ที่หนึ่งค่ะ นักเรียนลองหาดูนะคะ ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ ลองดูสิคะว่าคุณครูเฉลยแล้วจะตรงกับที่นักเรียนตอบไว้หรือเปล่านะคะ โดยคุณครูจะระเบิดสิ่งที่ไม่ใช่ อาหารหลักหมู่ที่หนึ่งและจะเหลืออาหารหลักหมู่ที่หนึ่งอยู่สาม ภาพนะคะ ดูซิว่านักเรียนตอบถูกหรือเปล่า กำจัดเก่งเลยนะคะ ข้าวไม่ใช่ค่ะ แตงโมไม่ใช่ค่ะ เนยไม่ใช่ เส้นก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ ผักผลไม้ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นภาพที่เป็นอาหารหลักหมู่ที่หนึ่งก็คือ ปลา ถั่วเมล็ดแห้ง และนมค่ะ ใครตอบถูกปรบมือให้ตัวเองรัวๆเลยค่ะ นะคะ สรุปก็คือ อาหารมื้อที่หนึ่งคือเนื้อสัตว์ต่างๆ ไข่ ถั่ว และนมนั่นเองค่ะ อาหารหลักหมู่ที่สองได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก แล้วก็มันค่ะ อันนี้คืออาหารหลักหมู่ที่สองนะคะ เด็กๆจำให้ดีค่ะ ข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมัน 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 หมู่ที่สองจ้า ถ้าจำได้แล้ว เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปลองทดสอบสิว่านักเรียนจำได้จริงหรือเปล่า
ค่ะเกมนี้นะคะก็มีชื่อว่าอาหารหมู่ที่สองอยู่ไหนนะ ง่ายๆเลยค่ะ ภาพอาหารที่อยู่ข้างหน้านักเรียนนี้นะคะ นักเรียนลองดูซิว่า ภาพไหนที่เป็นอาหารหมู่ที่สองบ้าง แล้วตอบพร้อมๆกับคุณครูไปเลยค่ะ ภาพแรกค่ะ เนยใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ เพราะเนยอยู่ในหมู่ที่ ห้านั่นเองนะคะ ต่อไป แป้งค่ะ หมู่ที่สองค่ะ ข้าว หมู่ที่สองค่ะ ปลาแซลมอน ไม่ใช่ค่ะ เพราะปลาแซลมอนหมู่ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ ไก่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ มะม่วง ไม่ใช่ค่ะ ผักกาดขาว ไม่ใช่ค่ะ น้ำตาลทราย ถูกต้องค่ะ แตงโม ไม่ใช่ค่ะ ขนมจีน ใช่ค่ะ และสุดท้าย มันค่ะ ใช่ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นภาพที่มีเครื่องหมายถูกนี้คืออาหารหมู่ที่สองค่ะ ตอบถูกไหมคะ ใครที่ตอบถูกเยี่ยมมากเลยค่ะ ส่วนคนที่ตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ค่อยย้อนกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ต่อไปค่ะ อาหารหลักหมู่ที่สามได้แก่ผักต่างๆนั่นเองค่ะ อาหารหลักหมู่ที่สี่ได้แก่ผลไม้ต่างๆค่ะ อาหารหมู่ที่ห้าได้แก่ไขมันและน้ำมันจากพืชและสัตว์ น้ำมันที่มาจากพืช เช่น น้ำมันปาล์ม น้ำมันเมล็ดทานตะวัน น้ำมันงา น้ำมันรำข้าว และน้ำมันมะพร้าวค่ะ ส่วนน้ำมันที่มาจากสัตว์นะคะ หรือไขมันที่มาจากสัตว์ เช่น เนย หรือน้ำมันที่มาจากการเจียวมันหมู หนังหมู หนังไก่ค่ะ จำได้ใช่ไหมคะ อาหารหลักหมู่ที่ห้า ไขมันและน้ำมันจากพืชและสัตว์นะคะ จบไปแล้วสำหรับอาหารหลักห้าหมู่ คุณครูอยากให้นักเรียนลองฟังเพลงเพื่อทบทวนบทเรียนอีกครั้งนะคะ เชิญฟังเลยค่ะ น้ำมัน
อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้ อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมัน และน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆ สีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นนาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย ไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้ อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมัน และน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆ สีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นนาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย ไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย
นักเรียนทราบหรือไม่ว่าอาหารมีความสำคัญต่อร่างกายอย่างไร ลองตอบดูนะคะ ว่าจะตรงกับเฉลยหรือเปล่า นักเรียนทราบหรือไม่ว่าอาหารมีความสำคัญต่อร่างกายอย่างไร คำตอบค่ะ เป็นแหล่งให้พลังงานแก่ร่างกายเพื่อใช้ทำกิจกรรมต่างๆ และทำให้ร่างกายเจริญเติบโตค่ะ ใครตอบถูกตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ หากเรารับประทานอาหารที่ไม่มีคุณภาพ จะทำให้ร่างกายของนักเรียนเป็นอย่างไรคะ คำตอบคือ ร่างกายอ่อนแอไม่แข็งแรงนั่นเองค่ะ หลังจากจบบทเรียนเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ไปแล้วคุณครูขอฝากแบบทดสอบ ห้า ข้อให้นักเรียนลองทำนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์ค่ะ ใช้วิธีเขียนข้อแล้วใส่คำตอบเป็นกขคง ถ่ายรูปแล้วส่งคุณครูทาง Facebook หรือทาง ไลน์ ก็ได้นะคะ นอกจากนี้แล้วคุณครูขอฝากการบ้านอีกหนึ่งอย่าง งานชิ้นที่สองค่ะ ให้นักเรียนทำแผนผังความคิดเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ว่ามีอะไรบ้าง และก็ยกตัวอย่างอาหารมานะคะ ซึ่งมีตัวอย่างดังนี้ค่ะ และนี่คือตัวอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนคุณครูนะคะ โดยมีหัวข้อคืออาหารหลักห้าหมู่ และแยกออกมาว่าห้าหมู่นี้มีอะไรบ้าง อย่าลืมยกตัวอย่างมาให้เข้าใจด้วยนะคะ ช่องทางส่งงานค่ะ หรือมีข้อสงสัยนะคะ ติดต่อคุณครูได้สามทางค่ะ Facebook วาสนาเผ่าพันธุ์ ไอ ดี ไลน์ เค อาร์ ยู ดับเบิลยู เอ เอส ศูนย์หกศูนย์เก้าสองหนึ่ง หรือเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม ติดต่อได้สามทางนะคะ ถ้าไม่เข้าใจทบทวนซ้ำบ่อยๆนะคะเด็กๆ บทเรียนครั้งต่อไปค่ะ นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของอาหารและสารอาหารตอนที่สองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟัง พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ